รับตำแหน่งทนายผัวหลวงไปแล้วเรียบร้อยสำหรับทนายพัฒน์หลังรับหน้าที่เป็นคนกลางไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับทาง CEO สาวจ๊ะโอ๋งามพริ้ง คู่กรณีของคุณจูนเพ็ญชุลีอดีตภรรยาหนุ่มกะลา โดยล่าสุดคุณจ๊ะโอ๋ยอมจ่ายให้อดีตสามี 4 ล้านบาท พร้อมจบเรื่องแยกย้าย เรียกว่าจากประเด็นร้อนเรื่องภายในครอบครัวของจ๊ะโอ๋งามพริ้ง อินฟูสาวและ CEO แบรนด์ดัง กับตั้มอดีตสามี ล่าสุดจ๊ะโอ๋งามพริ้งเคลียร์อดีตสามีลงตัวแล้ว ยอมจ่ายให้ 4 ล้าน จบเรื่องโดยดี โดยมีทนายพัฒน์ทนายเมียหลวงที่ตอนนี้ได้รับอีกหนึ่งฉายาคือ ทนายผัวหลวง เป็นคนกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยแบ่งทรัพย์สิน ทนายพัฒน์ได้โพสต์ภาพของทั้งคู่และข้อความระบุว่า วันนี้มาเป็นคนกลางเจรจาแบ่งทรัพย์สิน ทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้ และได้เคลียร์ใจกันแล้ว ฝ่ายหญิงตกลงจ่ายให้ฝ่ายชาย 4 ล้านบาท เรียกว่าท่ามกลางแฟนๆ คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ กับโพสต์ดังกล่าว